เพลงนี้ พริกมะเขือข่าตะไคร้ไม่ควรจะไป
ข่าตะไคร้ไม่ควรจะไปซื้อที่ตลาดปลูกงามได้ขาดเกลื่อนกลาดอยู่ในสวนครัว
ที่ตลาด
เลือกเก็บเอาตามชอบใจ เลือกเก็บเอาตามชอบใจจะแกงอะไรก็ไม่ต้องกลัวแกงหมูแกงเห็ดแกงเผ็ดแกงขัวปลูกผักสวนครัวไม่กลัวอดกิน เช้าเช้าไปนาเย็นกลับมาพรวนดิน ล้อมรั้วด้วยผักกระถิน ล้อมรั้วด้วยผักกระถินถั่วพูน่ากินละปลูกไว้ข้างๆตำลึงน่ากินละปลูกไว้ข้างๆชะอมน่ากินละปลูกไว้ข้างๆพริกมะเขือข่าตะไคร้ไม่ควรจะไปซื้อที่ตลาดปลูกให้งามอย่าให้ขาดเกลื่อนกลาดอยู่ในสวนครัว เลือกเก็บเอาตามชอบใจ เลือกเก็บเอาตามชอบใจจะแกงอะไรแล้วก็ไม่ต้องกลัวแกงหมูแกงเห็ดแกงเผ็ดแกงบัวปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวอดกิน เช้าเช้าไปนาเย็นกลับมาพรวนดิน ล้อมรั้วด้วยผักกระถิน ล้อมรั้วด้วยผักกระถินถั่วพูน่ากินละปลูกไว้ข้างๆตำลึงน่ากินละปลูกเอาไว้ข้างๆชะอมน่ากินละปลูกเอาไว้ข้างๆ
อบป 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 รับมือ ครับปรบมือกับตัวเองหน่อยพี่น้องครับทุกท่านลงใน YouTube หน่อยนะครับ
อปปสกลนครครับ
ลงใน YouTube หน่อยนะครับ ลงได้ไหม